กลุ่มรักแผ่นดินเกิดนำโดยนายบัญชาบุญพยุงหัวหน้ากลุ่มเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลกลุ่มบุคคลและนักการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองในห้วงเวลาที่ผ่านมาในข้อหายุยงปลุกปั่นบิดเบือนสร้างความแตกแยกในประเทศและได้มีการแนบข้อมูลพฤติการต่างๆชัดเจนค่ะที่จะให้ทางพนักงานสอบสวนนั้นดำเนินการต่อได้ทันทีโดยมีพันตำรวจเอกอิทธิพลพงษ์ธรผู้กำกับการสน.สำราญราษฎร์เป็นผู้รับมอบหนังสือนะคะ สาระสำคัญของการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าจะมีการปลุกระดมการชุมนุมต่างๆสร้างสถานการณ์ที่นำไปสู่ความขัดแย้งแตกแยกของประเทศชาติค่ะก็เลยมีความจำเป็นจะต้องนำพฤติการของบุคคลกลุ่มบุคคลรวมไปถึงนักการเมืองในส่วนที่เป็นการยุยงปลุกปั่นผ่านการชุมนุม แล้วก็ไม่อยากที่จะให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมนะคะขณะเดียวกันวันนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการรับฟังปัญหาการชุมนุมจะหารือกันเพื่อที่จะกำหนดเป็นท่าทีก่อนจะลงพื้นที่เขาตั้งใจจะลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะนักเรียน